เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมของเหมือนกันเลยนะ แต่บ้านบางหลังมันออกมาดูสวยเรียบนิ่งเลยกับบ้านบางหลังมันดูรกไปหมดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับนิดหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของ symmetry ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบศิลป์นะ คุณจะพอเข้าใจได้ว่า เอ้ยทำไมมันต้องสมดุลต้อง balance ต้อง symmetry เพราะว่าในการจัดวางนะฮะ สมมติเอาง่ายๆว่าโซฟานะครับ และมีโต๊ะข้าง 2 ตัว คุณเลือกโซฟามาแบบเดียวกันเลยนะ เอาแบบเดียวกันเลยนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับด้านข้างเนี่ยเราวาง end table หรือเรียกว่าเป็นโต๊ะด้านข้างเนี่ยนะครับ ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันสองข้าง ในสไตล์ที่เป็น modern classic คุณจะรู้สึกได้เลยว่าความสวยงามจะเริ่มต้นด้วยการที่ เฮ้ยทำไมมันน้ำหนักมันเท่ากันสองข้าง ถ้าพูดกันง่าย ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเลือกโซฟามาเหมือนกันเลยนะ แต่โต๊ะด้านข้างเนี่ยมันมาแบบหนึ่งกับอีกข้างหนึ่งมาแบบหนึ่งความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่สวยเหมือนกับรูปแรก สาเหตุเพราะว่าการที่ด้วยสไตล์เนี่ยแล้วคุณรักษาแกนนะและสองข้างเท่ากัน แต่มันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันผิดเพี้ยนไปเนี่ย มันจะทำให้บิดเบี้ยวคอนเซปต์แล้วภาพมันจะรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงนะฮะแล้วมันก็ไม่รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะแปลกๆนะฮะทั้งนี้นั้นถ้าลองกลับไปดูสไตล์การตกแต่งบ้านคุณนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสไตล์ที่จำเป็นต้องใช้ความสมมาตรสองข้างเท่ากันนะ โดยเฉพาะสไตล์ที่เป็นแบบพวก modern classic อะไรพวกนี้นะครับ ลองไปเปลี่ยนดูนะฮะ เอาองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยทำให้มันเท่ากันทำน้ำหนักให้